วันนี้พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับมาชมบรรยากาศการเดินทางนะฮะที่ สถานีกรุงเทพ หัวลำโพง นี่มีจุดตรวจผู้คนเยอะแยะนะฮะ เจ้าหน้าที่ก็มากมาย
ขอบคุณครับ
ผู้คนเดินทางมาใช้บริการที่สถานีกรุงเทพ หนาตากว่าปกตินะครับเนื่องจากใกล้เทศกาลสงกรานต์ การเดินทางกลับบ้านก็ พากันกลับหมดทุกคนนะ รัฐมนตรีของเราบอกว่าให้กลับเร็วๆ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะฮะที่จุดจำหน่ายตั๋วนะฮะ มีผู้คนเดินทางกันมาเรื่อยๆ เยอะแยะ พร้อมที่จะเดินทางกัน
มีการตั้งหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ นะแล้วก็ จุดสรงน้ำพระด้วยนะครับบริเวณ ห้องโซนขายตั๋วโดยสารนะฮะผู้คนก็เยอะแยะ เจ้าหน้าที่ก็ มาคอยอำนวยความสะดวกหลายหน่วยนะ ผู้โดยสารบางส่วนก็นั่งพักนั่งรอนะฮะ ที่บริเวณจุด พักคอยจุดนั่งรอ อ๋อนี่พิมรี่พายนะครับพิมรี่พาย พิมรี่พายมา ถ่ายทำคลิปที่นี่นะครับ ที่ บริเวณจุดขายตั๋ว ส่วนจะเรื่องอะไรคอนเทนต์อะไรนั้นไม่รู้นะฮะ ก็ใส่หน้ากากนั้นไม่ค่อยเห็นตัวแล้วครับ
นี่บรรยากาศนะฮะการเดินเข้าสู่ชานชาลา ของผู้คน หนึ่งคนหนึ่งกระเป๋า วิธีการเดินทางครับต้องพึ่งพาการรถไฟแห่งประเทศไทย ก็จัดเจ้าหน้าที่เตรียมพร้อมดูแลและให้คำแนะนำตลอดทาง ผู้เดินทางก็ พร้อม กระเป๋า พร้อมทุกอย่าง เตรียมตัวเดินทางนี่คือบรรยากาศของ วันจันทร์ที่ 11 เมษายน 2565 Take Photo ถ่ายไปเรื่อย ก็พาผู้ชมมาที่ หัวลำโพง ชมรถไฟทุกขบวนหลายขบวนหลากหลายผู้คนหลากหลายอาชีพ พร้อมที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนา เพื่อไปเยี่ยมเยียน ญาติผู้ใหญ่กลับบ้าน พร้อม ที่จะ กลับไป กราบไหว้พ่อแม่ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยกันทุกคน สำหรับวันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย พามาชม เพียงเท่านี้รับชมบรรยากาศกันต่อไป สวัสดีครับ